ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีค่ะนำหัวหน้าส่วนราชการ แล้วก็รวมไปถึงหน่วยงานรัฐวิสาหกิจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และประชาชนทั่วไปทำพิธีถวายราชสักการะ เนื่องในวันพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้า จุฬาโลกมหาราช และวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่บริเวณบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่หนึ่งเชิงเขาแก่นจันทร์นายสุเทพโกมลภมรผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีพร้อมด้วยนายณรงค์พลละเอียดรองผู้ว่าราชการจังหวัดนายณรงค์คลองชนนายเจนรัตนพิเชษชัยรองผู้ว่าราชการจังหวัดและหัวหน้าส่วนราชการหัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตลอดจนประชาชนทั่วไปทำพิธีถวายราชสักการะพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชและวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์เพื่อให้ข้าราชการและประชาชนทุกหมู่เหล่าได้น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อชาติไทย ดังนั้นเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณในสมเด็จพระมหากษัตราธิราชเจ้าทุกพระองค์ในพระบรมราชกรีวงศ์ที่ทรงมีต่อชาติและประสบกนิกรทุกหมู่เหล่าจึงให้ทุกจังหวัดจัดพิธีถวายราชสักการะทุกปี โอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีประกอบพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยจากนั้นจุดธูปเทียนที่เครื่องทองน้อยและวางพานดอกไม้สดถวายราชสักการะหน้าพระบรมสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชและกล่าวคำถวายอาศิรวาทราชสดุดีน้อมรำลึกถึงพระเกียรติคุณของพระองค์ วันที่ หก เมษายน สองพันสามร้อยยี่สิบห้า เป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเสด็จปราบดาภิเษกขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีและทรงสร้างกรุงเทพเป็นเมืองหลวงของไทยด้วยพระมหากรุณาธิคุณดังกล่าวในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบหก พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงโปรดเกล้าให้หล่อพระบรมรูปพระเจ้าอยู่หัวทั้งสี่พระองค์รัชกาลที่หนึ่งถึงสี่เพื่อประดิษฐานไว้ให้พระมหากษัตริย์องค์ต่อมาพระบรมวงศานุวงศ์ข้าราชการและประชาชนได้ถวายบังคมระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณและโปรดเกล้าให้อัญเชิญไปประดิษฐานไว้บนพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทและมีการย้ายที่หลายครั้งเช่นพระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์ปราสาทและพระที่นั่งศิวาลัยปราสาทต่อมาในรัชสมัยรัชกาลที่หกทรงโปรดให้ย้ายพระบรมรูปทั้งสี่รัชกาลมาไว้ณปราสาทพระเทพบิดรในวัดพระศรีรัตนศาสดารามพร้อมกับพระบรมรูปของรัชกาลที่ห้าพระชนก จนกระทั่งเดือนเมษายนพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด การซ่อมแซมก่อสร้างและประดิษฐานพระบรมรูปทั้งห้ารัชกาลจึงสำเร็จลุล่วงและได้มีพระบรมราชโองการประกาศตั้งพระราชพิธีถวายบังคมพระบรมรูปในวันที่ หก เมษายนปีนั้นและต่อมาโปรดให้เรียกวันที่ หก เมษายนว่าวันจักรีสืบมา
รัตนะอันประเสริฐสุด ได้โปรดอภิบาลรักษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว